ค่ะหลวงตาจ้านมัสการเจ้าค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะ โอ้ยหลวงตามาเห็นบอนอยู่บอนเศร้าหลวงตาเราเป็นจังไดแน่น้อเจ้าค่ะ คือนอนบ่กางมุ้งให้จังไดยุงบ่หามเจ้าค่ะ
เอ้ยจังไงมันทุกข์มันยาก มันมีกดอยู่
<laughs> โอ้
นอน
ค่ะ
ให้มันกัดนวด
ให้มันกัดเลยบ่เจ้าค่ะ
<laughs>
อืม
เอาชีวิตเป็นเดิมพันโลด
ค่ะ ค่ะอันอยู่วัดเก่าก็ได้ข่าวว่าอยู่กุฏน้อยๆพอแต่หลมซ้ำคอกไก่นี่หนึ่งติเจ้าค่ะ
เออทอไก่นี่ละ
เนาะ ซ้ำคอกไก่
<laughs>
น้อยๆก็นอนโลดบ่เจ้าค่ะหลวงตา
ก็นอนจ้ะ
ค่ะ อืม
พอเปิงฝน
ขอเพิ่งฝนนั่นบ่เจ้าค่ะ อืม
มาอยู่นี่จักเพิ่นสิเอิ้นจักเพิ่นสิสร้างให้หรือว่าสร้างให้ก็ว่าสร้างให้ก็นอนอยู่นี่ล่ะ
อ่านอนต่ำจังซี่ล่ะติจ้ะหลวงตา
เออ
ค่ะให้ว่าปูสาดแล้วนอนเลยแม่นบ่หลวงตา
เออนอนเลยน่ะ
ค่ะห่วยยุงมันบ่ดีใจเป็นหยังบ่เจ้าค่ะ
โอ้ยยุงไงแล้วมันจะอยากกัดสิกินรอด
ค่ะ
เปิดผายไปเลย
อืม ปลอดภัยไปเลย
เออ
ค่ะ
อันมันมาตอบมากัดก็ค่อยวี่ค่อยปัดอ่อนน่ะ
ค่ะอืม
คุ้มเปล่าด้วย
โอ้ที่มาที่ไปเนาะหลวงตาเนาะก็นอนจังซี่ก็ย้อนนั่นภูมิแต่เก่าเพิ่นว่าถ้าบ่นอนสูงกว่าภูมิหรือว่านอนนอนต่ำๆเนี่ย
อืม อืม เออ
เพิ่นสิมักมาบอกเลขเด้หลวงตาแม่นบ่เจ้าค่ะ
เออ ก็สิแม่นบ่จักแล้วเพิ่นนั้นฮอดมือมัน <coughs> เพิ่นบอกไปแล้วก็จักสิถูกหรือบ่ถูกล่ะ
ค่ะวันนี้ทั้งสองสองเนาะหลวงตาเนาะ
ห้อย เออเออท่านรอเบิ่งมื้อนี้
ค่ะจักหน่อยเนี่ยเนาะหลวงตาเนาะ
แต่เก่าก็บ่เคยพลาดหรอก
ค่ะ แต่เก่านี่ก็บ่เคยผ่านเนาะหลวงตา
แทบทุกงวดมื้อสิบกว่างวดนะ
ค่ะ สิบงวดติดกันก็มีเห็นบ่หลวงตา
เออซื้อซื้อบ่เป็นซื้อซื้อได้สามตัว
ใช้ซื้อแต่สามตัวสองตัวบ่เอาเล่นบ่หลวงตา
<laughs> เออ เออ
ค่ะบัดนี้หลวงตาคะที่มาที่ไปเป็นหยังค่อยชินกับการนอนบ่กางมุ้งเจ้าค่ะ
สิ้นเคยไปทั้งผู้ทั้งหยังก็นอนนอนน้ำผาน้ำหยังไป
ค่ะกดก็บ่ปักแม่นบ่ค่ะ
คนก็พวกเขาเขามันไม่ออกเอาให้ก็บ่เอา
ค่ะ
ไปมันยุ่งยากเอาแตบาท
มัน เอาแต่บาตร
ก็บนผาคุ้มสองผืนเท่านั้น
ผ้าคลุมสองผืนให้ว่าไปเลยบัดนี้บ่ถ้าเปลี่ยนถ้าถ้าบ่มีสองผืนสิบ่มีอันเปลี่ยนบ่
ไปเลย เออมันก็ห้ามได้คุ้มให้มันหนาแน่
โอ้ค่ะอืม
อยากได้เด้ออยากได้ผ้าคุ้มมีผ้าคุ้มเนี่ยคุ้มหนาๆยามหนาวนี่ผู้ใดเนาะที่ซื้อทานให้เนาะ
โอ้สาธุสาธุเจ้าเอ่อ
<laughs>
เอฟ ซี แฟนช่องเด้อหลวงตาว่าอยากได้จีวรหนาๆแน่เนาะห้องจีวรเนาะ
เออ เออของวันนา
จีวรหนาๆแน่เนาะค่ะ เพื่อที่สิห่มยามหนาวเนาะหลวงตา
หลวงตาไปซื้อเจ้าหนึ่งสามพันเก้าบ่บ่ลดจักบาท
สาม ว่าสามพันเก้าบ่ลดจักว่าหนาบ่บัดนี้รุ่นสามพันเก้าหนาบ่
เออหนาหนาแบบ
หนาอยู่แม่นบ่เจ้าค่ะ
แบบแบบ เป็นผ้าหนาๆคือผ้าเก่า
อืม ค่ะแต่ว่าแอดพรเคยซื้อถวายก็มีแต่ สี่พันห้าร้อย สี่พันเก้าร้อย พุ่นเด้อเจ้าค่ะ
เออหนาบ่เนี่ย
บ่รู้บ่ได้ถามเพิ่นมีแต่ถวายอย่างเดียว
เนี่ย <laughs> ต้องเบิ่งเบิ่งอันผืนมันหนา
เออค่ะ อืม
มันเป็นผืนใหญ่หรอก
ค่ะ
เอาห่มแต่มันอีอุ่นอย่าง
ค่ะยามหนาวเนาะ
เออน้ำหนาว
ค่ะจักหน่อยนี่แหละหลวงตายามหนาวล่ะ
วันนี้เนาะมันหมานซื้อมาให้เนาะ
ค่ะ
อาจเป็นเรื่องบุญงวดหนางวดต่อไป
เนาะค่ะ
ภายหน้าเออ
ค่ะผู้ใดโชคผู้ใดหมานมื้อนี้ก็หลวงตาว่าใกล้ยามหนาวแล้วบ่มีเว้าแล้วก็อีต้นหลวงตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะฟังหลวงตาเว้าเนาะค่ะจีวรบ่มีเปลี่ยนค่ะพี่น้องค่ะมีแค่สองชุดถ้าเกิดมื้อใดฝนตกบ่เซานี่
เออ
ได้คล้องผ้าจีวรเปียกตัวซั่นเจ้าค่ะนี่
โอ้ยเปียกเลย
ซุ่มๆแน่เนาะหลวงตาเนาะ
เออ กุดกับบ่มี
ค่ะ
มาใหม่
ค่ะ
นักเพิ่นสิมีผู้ใดมาใจบุญใจท่าน
ค่ะ
ก็บ่ลืมบุญลงทุนหรอก
ค่ะ
สิบ่สิบ่ถืออยู่ว่างสองสามงวดนี่มาสิ
ค่ะเนาะคันผู้ใดถวายหรือว่าสร้างกุฏให้หลวงตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมาเฮ็ดกุฏให้หลวงตางบก็สิประมาณบ่ฮอดหมื่นดอกเนาะหลวงตาเนาะ
อืมบ่
ค่ะมุงหญ้ามุงหญ้าน้อยๆขึ้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮ็ด
เพราะนั่งสั่นก็ขอจะไม่ก็ได้
ขึ้น ขอแต่ไม้ก็ได้
น้ำน้ำน้ำหลวงตาที่เฮ็ดเองหรอก
เออขอแต่ไม้ก็ได้หลวงตาว่าหลวงตาสิเฮ็ดเองดอกว่าซั่นพี่น้องค่ะเออแอด
ผู้ใดผู้ใดมีไม้ก็มาเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงให้ฟรีก็ได้ผู้ใดจะมาเฮ็ดให้
ค่ะ ค่ะค่ะผู้ใดมีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะฝากถึง
อืม
เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเว้านำหลวงตาแล้วก็โอ้ยอีตนหลวงตาค่ะพี่น้องค่ะจีวรเนาะค่ะก็มีสองชุดนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะผ้าสองผืนนึงถ้ามื้อใดฝนตกฝนลงเนาะค่ะบ่แดดบ่มีแดดให้ว่า
จีวรก็นุ่งนุ่งเจ็ดปีละ
ค่ะเจ็ดปี
<laughs>
เจ็ดปีแล้วติจ้าหลวงตา
เออ
โอ้ยจะมาใส่คุ้มคักแท้หลวงตาอันนี้แอดเพิ่งมาเห็นหลวงตาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะค่ะ
เออ
เอฟ ซี แฟนช่อง
เมื่อนี้ศรัทธาซื้อไม้จากสุดแน่สุดหนาๆนะ
ชุดหนาๆในเด้อหลวงตาว่าพอสิได้คล้องถ้าหลวงตาคล้องตลอดเฮาก็สิได้บุญเด้อเนาะหลวงตาเนาะผู้เฮาถวายไปนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เออ เออเออ ก็สิว่าลืมบุญลืมคุณดอกมันยังสิพ่อดอกยังสิจังสิฮู้น้ำหลวงตาอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะจะได้โชคได้หมานเนาะหลวงตาเนาะค่ะเพิ่นหลวงตาก็สิบ่ลืมดอกหลวงตาว่าก็สิตอบตอบบุญแทนคุณเนาะค่ะก็สิไปทางโชคทางลาภเพิ่นเด้อค่ะเพราะว่าหลวงตาเพิ่นนอนคือตามที่เฮาเห็นหั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะนอนตามอัตภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็คือมาอยู่วัด
อืม คือนอนนอนคือจังนั่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ล้มใจก็นอนนั่นล่ะ
ห่วยสาดก็สิคูออกกันเบิดแล้วตัวนั้น
<laughs>
โอ้ยเนาะหลวงตาเนาะสาดก็สิคูออกหนีจากเบิดเลยเด้อพี่น้องเอ้ยสาดก็ได้
ใช่เออใช่บอกว่าปวกจอสันหลัง
เออเนาะหลวงตาเห็นเออค่ะอ้าวจังไดแอดพรก็สิพยายามสะสมนะคะซื้อกีวรเนาะค่ะ
เออ อืม
มาฝากหลวงตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอีต้นหลวงตาเพิ่นเนาะค่ะกีวรมันสิฮอดยามหนาวแล้วเนาะค่ะก็มีแต่กีวรบางๆเนาะค่ะก็สิบ่ ตุ่มหนาวได้เนาะหลวงตาเนาะ
อืม
ค่ะก็สิผู้ใดมีอยากศรัทธาเนาะค่ะ
เออ
บางเทื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาไปถวายผู้ที่เพิ่นเจริญแล้วเนาะหลวงตาเนาะ กองเอเล่อยู่เด้อหลวงตากีวรผู้ขาเห็นอยู่ในวัดที่เขาเจ้าเจริญแล้วบ่มีผู้ใดฮอดคล้องหลวงตา
เออ เออ
ค่ะกองท่อนเต็มห้องพระเอเล่อยู่ อ้าวพี่น้องเอ้ยมาทางวัดป่าเฮาพี่เด้อหลังเขาพี่
พื้นน่ะเพื่อ เออเพื่อพื้นหนาๆพื้นบางมัน
ค่ะ มันสิซองสอดเบิดมันบ่หลวงตา
ว่ามันต้องสอดไว้
เออ
<laughs>
เออค่ะพี่ละเทิงวัดป่าเทิงภูพี่ละค่ะหลังป่าหลังเขาพี่ละค่ะพี่น้องค่ะอยู่เทิงเขา เนาะค่ะก็สิค่อนข้างที่สิลำบากนะ
เออใจศรัทธาผู้ใดมาเห็นตัวจริง
ค่ะ
เอาให้ส่วนตัวไปเลย
ค่ะ
งวดสิบต่อไปภายหน้าไป
ค่ะ เนาะมาหาหลวงตาฮอดหมองฮอดบอนแล้วก็สิ
ผู้ใดอยากเห็น
ค่ะมาได้เดินทางมาได้เด้อค่ะ
เออผู้ใด
หรือว่าอยากมาฮอดอยากมาหาหลวงตาแล้วก็อยากมาซอยหลวงตาเฮ็ดตะแค เฮ็ดกุดน้อยๆ ค่ะนะคะ ค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็มา หาหลวงตาเพิ่นได้หรือว่าติดต่อทางแอดมิน พรพารวยมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
เออผู้ใดใจศรัทธาก็ ขอให้มีส่วนบุญส่วนกุศลนำกันเด้อ
ค่ะ
สิ่งใดสร้าง ผู้ใดสร้างจังใดก็ได้จังซั่นน่ะความมุ่งมั่นปรารถนา
ค่ะ ค่ะ
ทุกคน
ค่ะ
จะสร้าง ซอยกันว่าเกินพุทธสองร้อยแล้วกันนี่เฮ็ด
ค่ะเนาะผู้ละสองร้อยก็เฮ็ดได้ได้เนาะหลวงตาเนาะค่ะ
เออ เออ
อ้าวค่ะจังใดก็สาธุสาธุเนาะหลวงตาค่ะ
เออ ทำนั่นละ
ค่ะค่ะอ้าวค่ะ
มาแรงยังรุนกัน
ค่ะค่ะช่วงบ่ายมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะสาธุหลวงตาหลายๆค่ะ
เออ เออเจริญเจริญพบแต่อันดีอันงาม
ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบอนที่สิเข้าไปหาบอนหลวงตาเพิ่นนอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะโอ้เครื่องใหม่เอียงซะมา ว่ามันงูเหลือมใหญ่เพิ่นเด้อยามคืนนี่พี่น้องเอ้ย อ้าววันนี้แอดสิพาไปส่องบอนที่หลวงตาเพิ่น นอนยามคืนเนาะค่ะบ่กลางมุ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็น้ำตาสิไหลเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลวงตาเพิ่น นะคะสิโตนเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นยังบ่มีกุฏเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็นอนนำจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะโดยที่ว่าบ่กลางมุ้งนะคะพี่น้องเด้อหลวงตา นี่ล่ะบ่หลับบ่นอนเพิ่นเนาะ เอานี่ล่ะเพิ่นว่าขอหลังน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะเอาจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเอาบุญนำกันเนาะค่ะเฮ็ดกุฏน้อยๆเนี่ยค่ะล้มๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ งบประมาณบ่น่าฮอดหมื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็สำหรับผู้บ่มีปัจจัยแล้วมันก็สิเป็นหลายบาทเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่นี่ก็ บ่อนพักบ่อนเซาหลวงตาเนาะค่ะเพิ่นก็ปูสาดแล้วก็นอนจังซี่เลยค่ะพี่น้อง บ่มีมุ้งค่ะพี่น้องค่ะเอาสำหรับ เจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะผู้อยาก ถวายจีวรเนาะค่ะเพิ่นมีจีวรอยู่สองผืนเนาะค่ะคล้องมานี่เจ็ดปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็สิบ่มีจีวรเปลี่ยนเนาะค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้เนาะพี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็คือสิได้เฮ็ดบุญแท้ๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่นใส่แบบให้คุ้มค่าเนาะค่ะจีวรสองผืนนั่นคล้องมาเจ็ดพรรษาแล้วค่ะพี่น้องค่ะอยากได้ไม่เปลี่ยนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาจังใดก็ฝากถึง เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะผู้อยากเอาบุญนำกันเนาะค่ะ ซื้อจีวรถวายเพิ่นได้เด้อค่ะคนละเล็กคนละน้อยสะสมมาให้มันได้ อ่าไตหนึ่งก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจีวรคือผ้าไตนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็สะสมเนาะค่ะกับแอดมิน พร พารวยหรือว่าอยากมามอบให้หลวงตาด้วยตัวเองเนาะค่ะซึ่งหลวงตาเป็นคนที่ บอกเลขแม่นยำคือกันนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ออกสื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้แอดมินมาเห็นแล้วก็สิได้ถ่ายทอดชีวิตหลวงตาปั่นสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิ รวบรวมจตุปัจจัยนะคะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะมาเฮ็ดกุฏน้อยๆให้หลวงตาเพราะหลวงตาได้มีบ่อนพักพิงบ่อนที่สวดมนต์ไหว้พระค่ะพี่น้องค่ะ เอาจังใดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะพี่น้องเด้อปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะคิดเงินก็ให้ไหลกล่องคิดทองให้ไหลโฮมค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ